สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ ArterNews ข่าวนะครับ ล่าสุดนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับก็ได้ลงมาช่วยเหลือ ชาวใต้นะครับในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมนะครับจังหวัดสงขลานะครับก็ หลังจากที่เคยได้ประกาศลงไปในเพจนะครับว่า รอน้ำลดนะครับเดี๋ยวทาง บิ๊กโจ๊กนะครับหรือว่าทาง สมาคมชาวปักษ์ใต้นะครับก็จะได้ลงไปช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยนะครับที่น้ำท่วมนะครับ ก็ได้มีสิ่งของอุปโภคบริโภคข้าวของอาหาร การกินนะครับหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นสีนะครับแล้วก็ สีทาบ้านนะครับก็หลังจากที่เคยประกาศลงมาในเพจว่าเดี๋ยวรอน้ำลดจะลงไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับซึ่งตอนนี้น้ำท่วมนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะลงไปช่วยเหลือได้ ในวันนี้นะครับพอน้ำเริ่มลดลงนะครับก็ได้มีการเข้าไปช่วยเหลือนะครับ ภาคใต้นะครับ ก็หลักๆเลยนะครับก็บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับหรือว่า อดีตนะครับรองผบ.ตร.นะครับซึ่ง ก็ได้มีประเด็นนะครับที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้นะครับก็พูดง่ายๆครับ บิ๊กโจ๊กนี่คือไม่มีใครมา ทำลาย เรื่องการทำบุญได้นะครับพูดง่ายๆว่าเป็นสายบุญสายทานกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่า จะเป็นการ ช่วยเหลือนะครับในการกลับบ้านนะครับมีสงกรานต์ปีใหม่อะไรเงี้ยนะครับในการกลับบ้านนะครับที่ว่า ก็จะมีรถประจำทางนะครับหรือรถบัสนะครับคอยอำนวยความสะดวกนะครับ ในคนที่จะกลับภาคใต้นะครับก็ไม่ต้องไปแออัดนะครับแล้วก็จะมีรถบัสนะครับส่งอย่างเช่นที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็จะมีรถบัสนะครับ คอย รับคนนะครับส่งลงภาคใต้นะครับโดยบิ๊กโจ๊กนะครับก็ได้ไปเปิดงานนะครับในเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ ปีใหม่ปีที่แล้วนะครับซึ่ง คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าชอบทำบุญสายบุญนะครับและยิ่งมาเป็นนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ด้วยนะครับ ก็เลย ได้มีการ ออก ทำบุญอยู่บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กผู้ยากไร้นะครับก็โอ้โหถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับก็ บิ๊กโจ๊กนะครับก็วันนี้นะครับก็ได้ลงไปช่วยเหลือพื้นที่น้ำท่วมจังหวัดภาคใต้นะครับก็พูดง่ายๆนะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปทั้งหมดนะครับเป็นสี่อำเภอนะครับจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ได้มีการแจกถุงยังชีพนะครับก็มีทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับอำเภอจะนะนะครับจุดที่สองนะครับอำเภอนาทวีนะครับจุดที่สามนะครับอำเภอเทพานะครับ แล้วก็จุดที่สี่นะครับจุดสุดท้ายนะครับ ที่อำเภอ สะบ้าย้อยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับบิ๊กโจ๊กได้ลงไป ทั้งหมดสี่อำเภอนะครับ ก็ลงไปช่วยเหลือพื้นที่น้ำท่วมนะครับ ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ยังบอกอีกนะครับว่า ถ้าเกิดตอนที่มันมีน้ำเนี่ยน้ำยังเยอะอยู่เนี่ยทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยหรือว่าทางสมาคมชาวปักษ์ใต้เนี่ยหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น ทั้งภาครัฐทั้งผู้ใหญ่บ้านหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐทั้งเอกชนนะครับ สำหรับใครที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ สามารถเข้าไปขอความช่วยเหลือจากพื้นที่ใกล้ๆนะครับที่อยู่ได้เลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งสถานีตำรวจหรือ อำเภอหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็บิ๊กโจ๊กก็ได้เคยประกาศลงเพจไว้นะครับว่า สามารถเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือได้นะครับ ส่วนทางนี้นะครับบิ๊กโจ๊กก็ เดี๋ยวรอน้ำลดก็จะเข้าไปช่วยเหลืออีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้บิ๊กโจ๊กก็ได้นำแจกถุงยังชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ หรือว่าจะเป็นของ ที่ สดใหม่นะครับ เป็นกับคงกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอาไปแจกกันนะครับ แล้วก็สามารถกินได้เลยนะครับ ไม่บูดแน่นอนนะครับ การันตีเพราะบิ๊กโจ๊กเป็นคนสรรหามาเองเลยนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับเป็นสีทาบ้านนะครับ เป็นสีทาบ้านนะครับ แล้วบิ๊กโจ๊กนะครับ หลังจากที่แจกของเสร็จนะครับ ก็ได้มีการนะครับ ถ่ายรูปนะครับให้กับ ประชาชนนะครับที่มารับของยังชีพนะครับ แล้วก็มีคุณลุงคนนึงนะครับ ก็พอเห็นบิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ ร้องไห้ออกมาเลยนะครับ ตื้นตันในความที่ว่าบิ๊กโจ๊กได้มาแจกถุงยังชีพนะครับ แล้วก็ เหมือนแบบบิ๊กโจ๊กก็ได้ปลอบใจไปนะครับ ว่าขอให้สู้ๆนะครับ แล้วก็ผ่าน เหตุการณ์เหตุนี้ เรื่องราวเลวร้ายแบบนี้ไปได้นะครับ ก็ จะเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้ววันนี้ก็เลยเอาของยังชีพมาแจกนะครับ ก็เป็นการเหมือนแบบว่าปลอบใจนะครับ แล้วก็ได้มีมือไป แตะไหล่นะครับ ว่าเป็นการแสดงออกถึงว่าเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ให้กำลังใจกับชาวบ้านนะครับ ในฐานะนะครับที่บิ๊กโจ๊กนะครับ หรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ อดีตรองผบตรนะครับ ในฐานะที่ เป็นนายกสมาคมนะครับ ชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็ได้เดินทางนะครับ ไปทั้งหมดสี่จังหวัดนะครับ สี่จุดด้วยกันนะครับ ก็มอบของช่วยเหลือแล้วก็ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ซึ่งจุดแรกนะครับ ก็ บิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ได้เดินทางคือเทศบาล ตำบลบ้านนานะครับ อำเภอจะนะนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ บิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ได้ขึ้นพูดบนเวทีนะครับ แล้วก็ยอมรับว่าน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ หนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา แต่ยืนยันนะครับ คนใต้ไม่ทิ้งกัน บิ๊กโจ๊กนะครับ ก็ได้เดินลุยน้ำท่วมนะครับ ไปแจก ของด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่ายังมีบางบ้านนะครับ หรือว่าชาวบ้านบางคนนะครับ ที่ป่วยนะครับ แล้วก็เดินไม่ได้นะครับ ก็ได้ ไปแจกของกับมือด้วยตัวเองเลยนะครับ ซึ่ง ชาวบ้านเห็นนะครับ ก็ดีใจนะครับ ว่าเราจำได้นะครับ ว่าเป็นบิ๊กโจ๊กนะครับ ก็พูดง่ายๆว่า ตรงนี้นะครับ ได้จากประชาชนไปเต็มๆนะครับ เรื่องตำแหน่งเรื่องอะไรว่าจะได้กลับมาไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้สนใจแล้วครับตอนนี้พูดง่ายๆว่าชาวบ้านปลื้มนะครับบิ๊กโจ๊กก็ได้กล่าวอีกนะครับว่า ตอนนี้นะครับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับมีท่วมหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น จังหวัดต่างๆนะครับมากมายนะครับที่น้ำท่วมแล้วก็ยังคงสูงอยู่ยัง น้ำยังไม่ลดนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยภาครัฐหรือว่าจะเป็น หน่วยที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับไปแจกถุงยังชีพน้ำท่วมนะครับก็ พูดง่ายๆนะครับก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วยังมีบางพื้นที่นะครับที่ยังเข้าไปไม่ถึงนะครับรอให้น้ำลดลงกว่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมาช่วยในเรื่องของการ ทนุบำรุงดูแลบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสีกระเบื้อง เกี่ยวกับอุปกรณ์โครงสร้างอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นเรื่องรวบรวมนะครับจากพรรคพวกจากเพื่อนนะครับหรือว่าคนที่อาจจะช่วยเหลือนะครับก็ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับแล้วก็ได้มีการพูด อีกนะว่าครับว่า ในปีที่ผ่านมานะครับก็มีการนำรถบัสนะครับมาช่วยสำหรับคนที่จะ กลับภาคใต้นะครับก็ถือว่าปีที่แล้วผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับส่วนปีนี้นะครับ อยากจะ มีการ เช่าเหมาลำเครื่องบินนะครับเพื่อที่จะให้คนใต้นะกลับบ้านนะครับในส่วนของ คนที่อยู่ฝั่งอันดามันนะครับกับฝั่งอ่าวไทยนะครับก็อย่างสมมติฝั่งอันดามันนะครับก็ในก็จะมีนะครับเครื่องบินนะครับ นำคนนะครับไปลงที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ส่วน เป็นรถทัวร์นะครับก็จะไปลงจังหวัดสงขลานะครับเป็นฝั่งอ่าวไทยนะครับก็จะไปลงทางสงขลานะครับ จังหวัดสงขลาแล้วก็ ในอนาคตต่อไปนะครับก็อาจจะ เอาทางอาจจะเช่าเช่าอาอาจจะมีรถไฟด้วยนะครับเหมือนแบบว่าซื้อตั๋ว กับทางรถไฟด้วยนะครับเพื่อที่จะให้กระจายกระจายกันไปนะครับสำหรับ ในปีใหม่ปีนี้นะครับใครที่ ต้องการที่จะกลับบ้านนะครับภาคใต้นะครับอำนวยความสะดวกเต็มที่นะครับก็ให้มาลงทะเบียนกันได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับได้กลับทุกคนนะครับ สำหรับปีนี้ก็จะมีเป็นรถทัวร์กับทางเครื่องบินนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบบิ๊กโจ๊กนะครับสามารถเข้าไปติดตามที่เพจสุรเชษฐ์หักพานได้นะครับ ก็จะมีการลงข้อมูลข่าวสารนะครับเพื่อที่จะให้ลูกเพจนะครับ ให้ประชาชนที่เข้ามาติดตามนะครับได้ทราบข่าวสารนะครับในการ ไปออกพื้นที่นะครับหรือไปช่วยเหลือ น้ำท่วมหรือไป ลงพื้นที่ต่างๆนะครับในการช่วยเหลือผู้คนนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามท่านได้นะครับสำหรับ คนที่เป็น เอฟ ซี บิ๊กโจ๊กนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับเพราะว่า บิ๊กโจ๊กนะครับก็เป็น เหมือนว่าเป็นตำรวจนะครับที่มี เอฟ ซี มี คนรักคนชอบติดตามกันเยอะมากนะครับไม่ว่าจะไป ช่วยเหลือน้ำท่วมไปลงพื้นที่ที่ไหนนะครับหรือว่าไปช่วย เกี่ยวกับ ช่วยเหลือเด็กบ้านเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้อาหารกลางวันเด็กนะครับก็ มีคนเข้าไปนะครับชื่นชอบแล้วก็ อยากให้บิ๊กโจ๊กนะครับกลับมาเป็นตำรวจเหมือนเดิมหรือว่าเป็นรองผบตรนะครับ ก็ในอนาคตข้างหน้ามันก็ไม่แน่นะครับก็รอติดตามดูต่อไปนะครับว่าบิ๊กโจ๊กจะได้กลับไปดำรงตำแหน่ง เป็น รองผบตรหรือว่าอนาคตอาจจะได้เป็นผบตรอันนี้เราก็ ไม่กล้าฟันธงหรือการันตีนะครับว่าจะได้กลับไหมแต่ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ช่วยเหลือ ประชาชนนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบบิ๊กโจ๊กนะครับก็ฝาก กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง ArterNews ข่าวนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ